ที่ไหนมีน้ำใจที่นั่นมีความสุข ความสุขนั้นจะได้ทั้งผู้ให้และผู้รับบางสิ่งบางอย่างอาจจะไม่เยอะแยะมากมาย แต่ก็ทำให้ผู้รับนั้นมีความสุข วันนี้เดินมารับบรรยากาศความสดชื่นความเป็นธรรมชาติที่อ่างน้องปลาไหล มีน้องคนหนึ่งตกปลาชะโดได้หนึ่งตัวแล้วน้องก็ให้มา น้องเขาจะให้ปลาชะโดตัวหนึ่ง เดี๋ยวจะเอาไป ตำป่น เย็นนี้
เอาแม่ ป่นแซ่บตัว
ใช่ใช่เอาไปตำป่น
แม่น โอ้ยป่นกันเหลือกินเบื่อครับเอ้ย
อันนี้น้องเขามาอ่า ตกเบ็ดที่อ่างน้องปลาไหลนะพอดีมาดูเขาตกเบ็ดกัน ก็มีหลายคนนะตกเบ็ดอยู่ตรงนี้ ปลาชะโดตัวแค่นี้ตำป่นกินสองคนตายายก็อิ่มแล้ว บางคนว่าปลาชะโดเนื้อไม่อร่อย อันนี้มันก็อยู่ที่การทำของเราว่าเราจะเอามาพลิกแพลงทำยังไงให้มันอร่อยได้ ตอนแรกก็ว่าจะตำป่นปลาชะโดตัวเดียวก็น่าจะอิ่มสองคนตายาย แต่พอดีแม่บ้านเช็ดมาบอกว่าลูกสาวจะมากินข้าวด้วย ก็เลยต้องไปตลาดไปหาซื้อปลามาเพิ่มได้ปลาจีนมาสองสามชิ้น ปลาจีนที่ตลาดเขาจะหั่นเป็นท่อนๆไว้สองสามท่อนต่อหนึ่งจาน จานละห้าสิบบาท ซื้อมาต้มใส่ปลาชะโดที่ทำไว้แล้ว ตั้งหม้อใส่ข่าตะไคร้หอมกระเทียมแล้วก็พริกสดจนน้ำเดือดก็ใส่ปลาลงไป ตอนแรกก็ใส่ปลาชะโดลงไปก่อนแล้วก็ค่อยๆหยิบปลาจีนลงไปทีละชิ้นทีละชิ้นใส่ปลาลงแล้วตามด้วยเครื่องปรุงรสดีและก็ผงชูรสตัดคลิปตัดไปตัดมาไม่เห็นตอนใส่ส้มส้มที่ลุงโอ๊กใส่เป็นมะขามเปียกนะครับ แต่เพียงไม่เห็นเท่านั้นเอง ต้องขออภัยที่ตัดคลิปไม่ได้เห็นบางช่วงบางตอนและบรรยายไม่ครบนะครับ น้ำเดือดจนปลาสุกแล้วก็ใส่ต้นหอมผักชีลงไปต้มปลาก็เสร็จเรียบร้อย คั่วพริกหอมกระเทียมให้สุกแล้วก็เอามาตำจนละเอียด ตักเอาปลาชะโดที่ต้มสุกแล้วมาใส่จานแล้วก็แกะเอาแต่เนื้อใส่ตำลงไปเลย ต้องขออภัยสำหรับท่านั่งที่ไม่สุภาพนะครับ ลูกผู้ชายก็อย่างชะนี้แหละครับตำจนได้ที่แล้วก็ใส่เกลือใส่ผงชูรสตามด้วยน้ำต้มปลา กับข้าววันนี้ไม่ได้ใส่ปลาร้านะครับ เพราะว่ากลัวแฟนของลูกจะไม่ชอบก็เลยทำแบบไม่ใส่ปลาร้าตำป่นของลุงโอ๊กจะเรียกว่าตำป่นหรือน้ำพริกก็ได้นะครับ แล้วแต่จะเรียกถึงจะไม่ได้ใส่ปลาร้าแต่รูปแบบหลายๆอย่างลุงโอ๊กก็พยายามทำให้เป็นอาหาร บ้านๆอาหารอีสานบ้านเรา ต้มปลาก็เสร็จแล้วตำป่นก็เสร็จแล้วก็เอามาตั้งโต๊ะเตรียมรับแขกได้เลยครับ กับข้าวแบบบ้านๆของกินแบบบ้านๆถ้าจะให้อร่อยต้องทำกินเองครับทำแล้วอร่อยถูกปากของตัวเองทำเองกินเองอร่อยเองครับบายบายปูนปูน